เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขาชอบคุณเร็วๆนี้เขา take action แน่ค่ะว้าวนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาเสน่ห์ของคุณสัมพันธ์กับดาวจันทร์ที่จะย้ายราศีวันที่ 30 สิงหาเวลา 3:34 นาทีนะจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกกินระยะเวลาไปจนถึง 1 กันยาต้องบอกเลยช่วงเวลานี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเสน่ห์ของคุณจะค่อนข้างมีพลังงานหรืออานุภาพรุนแรงมากพอที่จะไปกระตุ้นต่อมกระตุ้นใจของใครที่รู้สึกดีๆกับคุณให้รับรู้หัวใจตัวเองได้แล้วนะว่าเขาชอบคุณจริงๆแล้วอาจจะ take action อะไรบางอย่างกับคุณด้วยนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักของคุณในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่ามันฟ้าเปิดดวงเปิดนะดวงความรักมันเปิดทิศเปิดทางให้ทำให้ใครที่เคยสับสนในหัวใจนะอาจจะได้รู้ใจตัวเองสักทีนะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะ take action อะไรบางอย่างกับคุณในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอ้ คือช่วงนี้เสน่ห์มาออร่าดีนั่นแหละนะคะทำให้คนที่เคยนะอาจจะมาเกี่ยวข้องกับคุณหรือเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้ที่อาจจะยังสับสนในหัวใจตัวเองนะว่าชอบคุณจริงไหมใช่รักหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับดวงชะตาความรักมันเปิดทิศเปิดทางเปิดตาให้ทำให้เขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขาชอบคุณจริงๆนะแล้วก็อาจจะ take action อะไรบางอย่างกับคุณนะ อาจจะเป็นการเข้ามาหาเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาพูดคุยหรืออาจจะมีการสานสัมพันธ์นะมีการ take action มีการเข้าหามีความพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันมีความชัดเจนหรือมีความคืบหน้าในความสัมพันธ์มากขึ้นหรืออาจจะมาบอกรักบอกชอบสารภาพรักกันตรงๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยอานุภาพเสน่ห์รุนแรงนะกระตุ้นต่อมใจได้อย่างแน่นอนนะคะทำให้เขารู้สึก คิดได้ฉุกคิดได้หรือ มีความรับรู้รู้ใจตัวเองได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลานี้แน่ๆนะคะหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักความสัมพันธ์มีโอกาสสมหวัง ไปอีก1เท่าตัวนะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกกรกฎพฤษภและก็มังกรค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเอง คนที่ เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะหรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดใน4ลัคนาราศี4วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยช่วงนี้อานุภาพความ รักค่อนข้างที่จะดีนะดวงเปิดฟ้าเปิดในเรื่องของความรักดวงชะตามันเปิดทิศเปิดทางให้แล้วมีโอกาสเหลือเกินอะไรที่มันคลุมเครือมันจะชัดเจนมากขึ้นใครที่รู้สึกน่าจะรู้สึกชอบคนน่ะนะแล้วยังสับสนในหัวใจตัวเองตอนนี้เขาน่าจะมีความชัดเจนเลยแล้วว่าเขาชอบคนแล้วก็อาจจะมีการ take action เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อมานั่นเองโอ้นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ